Maruhide Doitsu Sanke Nisai 39 เซน female นะครับก็ลงดอยสกอย 40 บวกงาน TNPL Thailand Young Koi Show นะครับ ก็ตัวนี้เป็นดอยซันเก้ที่ผมไปซื้อที่หน้าฟาร์มนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเด่นนิสัยของเขาแล้วนะครับ ลวดลายนะครับตำแหน่งดำความคมของสี อะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่า เป็น choice ที่ดีนะครับ ตอนที่ผมไปซื้อที่มารูฮิเดะนะครับ ดำเนี่ยจะมีขึ้นมาลบบนแดงบ้างนะครับ บริเวณแดงชิ้นที่2นอกนั้นก็เป็นซูโบซูมิหมดเลย นะครับ แล้วก็จุดเด่นของปลาตัวนี้คือ มารูเต็งนะครับ หัวเป็นมารูเต็งแล้วก็ มีจุดที่หัวไหล่เนี่ยจุดนี้ดึงดูดสายตาได้นะครับ แล้วก็ มีดำที่คมดี นะฝั่งนี้สวยเลย เรียบร้อย ฝั่งนี้ชิ้นท้ายๆก็สวยนะครับ ดำล้อมแดง ตรงนี้มีเก็บไปนิดนึงนะครับ เข้ามาแล้วสีมันเบลอก็เลยเก็บออก ก็วันงานน่าจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ <coughs> ดอยซันเก้มารูฮิเดะ39 เซน male นะครับ เอ๊ะ ตรงนี้ male หรือ female male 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 นะครับ ตัวนี้ <coughs> ลง 40 บุกดอยสกอยของครับ